สวัสดีครับ เพื่อนพนักงาน บริษัทสยามมิชลิน และก็เพื่อนสมาชิกสหภาพแรงงานมิชลินประเทศไทยนะครับ ผมสมหมายประไวยนะครับ ก็จะมา สื่อสารกับพี่น้องถึงความคืบหน้าของการเจรจาครั้งที่สองนะครับ ในช่วงบ่ายนะครับ การเจรจาบรรยากาศก็ยังเป็นไปด้วยดีนะครับ ก็ทางฝ่ายผู้บริหารก็ได้นำเสนอตัวเลขนะครับ หัวข้อที่มีความเป็นไปได้นะครับเพิ่มเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งผมก็จะสรุปในวันนี้ให้พี่น้องได้ฟังว่า ตัวเลขและก็หัวข้อที่มีความเป็นไปได้นะที่บริษัทนำเสนอมานะครับ ก็มีอย่างเช่น การช่วยเหลือค่าเดินทางนะครับ อันนี้บริษัทก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับ ค่ากะนะครับ การ อำนวยความสะดวกนะครับสำหรับพนักงานเกี่ยวกับการรักษา พยาบาลนะครับเรื่องการลาพักผ่อนประจำปีนะครับ การปรับค่าจ้างนะครับ แล้วก็ การ สนับสนุนกิจกรรมของสหภาพก็มีความเป็นไปได้นะครับ ส่วนเรื่อง ที่พี่น้องสนใจก็คือ เอ็กตร้าโบนัสนะฮะ อันนี้บริษัทก็ยังยืนยันว่าเป็นเรื่องของกลุ่มนะครับ ที่จะต้องพิจารณานะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยหรือได้ความคืบหน้าแต่อย่างใดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ บรรยากาศก็เป็นเป็นไปด้วยดีนะครับ ก็ มีการนัดเจรจากันอีกครั้งในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะฮะ ซึ่งในวันนั้นทาง ตัวแทนของ สหภาพเองนะครับ ตัวแทนพนักงานก็จะหาข้อมูลมานะครับ แล้วก็มาพิจารณากันอีกครั้งนะครับ ถึงกรอบเป็นไปได้นะฮะ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ก็คือ การทำธุรกิจ ที่ที่ให้ความมั่นคงกับการทำธุรกิจก็คือสภาพการจ้าง สาม ปีนะครับ ที่บริษัทก็ให้ทางฝ่ายลูกจ้างนะครับ ตัวแทนลูกจ้างไปพิจารณามานะครับ ว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้ก็ ขอชี้แจงกับพี่น้องเพื่อนสมาชิกเท่านี้ก่อนครับ